สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยดู stream นักแข่งผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมนักแข่งถึงตั้งกราฟิกเป็นราบรื่นในการเล่นเกม ผมเองก็สงสัยเหมือนกัน เลยไปตั้งตามครับ ปรากฏว่าแม่งดี ดียังไง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นให้ดูกันแล้วกันนะฮะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้นะครับ ร้านเติมเกม PowerPay เติมถูก เติมง่าย เติมไว ปลอดภัย ไม่มี refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้หลายๆเกมออกมาเตือนแล้วนะครับผมสำหรับคนที่เติมเกมราคาถูกๆนะฮะ มีโอกาสโดน refund ได้ง่ายๆเลยครับ แต่ถ้าทุกคนเติมที่ PowerPay ทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่อง refund ครับ การันตีด้วยผลงานการเปิดมาแล้ว แปด ปีกว่าๆนะครับ สนับสนุนผมมาอีกปีกว่าๆ ไม่มีปัญหาลูกค้าโดน refund ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเป็นร้าน Official เป็นร้านที่มีมาตรฐานได้มาตรฐานกับทางเกมนะครับผม เพราะฉะนั้นเติมที่ PowerPay เนี่ย ทุกคนหายห่วงได้เลยครับ แต่เติ้ลรับประกันได้ครับ สามคำจำให้แม่น PowerPay ครับ แล้วหลายเครื่องบินแม่งน่าเกลียดจัดเลย หัวจะปวด เดือดแน่นอนนะเกมนี้ ต้นเกมน่าจะเล่นยาก ตรงนี้เหรอ ได้ จัดให้เพื่อนได้ เพื่อนอยากลงป่าแดง น่าจะเดือดนะ เพราะว่ามันบังคับลง ดูดิ ว้าย หลายตีจัดเลย น่าจะไม่ต่ำกว่าสามตี แต่ไม่เป็นไร เราปรับภาพราบรื่น น่าจะเห็นคนง่ายนะครับ ผมปรับตามนักแข่งนะ นักแข่งเขาบอกมาว่ามันเห็นคนง่าย ผมไปดู stream มา นักแข่งแม่งหลายคนจัดนะที่ปรับแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นดิว สายฟ้า วันมอ อะไรพวกนี้ที่ผมดูประจำอะ ปรับแบบนี้หมดเลย แต่ความรู้สึกผมมันก็เห็นง่ายจริงนะ แล้วก็รู้สึกว่าระยะหลุด scope จะไกลกว่าเดิมด้วย แล้ววงฟ้าซะด้วยว่ะ ป่าแดง มีตัวลงกับเราครับทุกคน บ้านเรา เป็นขวาด้านล่าง ไว้ด้านบน แต่คำนวณผิดพลาดนิดนึง คำนวณผิดพลาดนิดนึงแต่ก็ตายเหมือนกันอะ ตายไปซะ เปิดก่อนได้ปูด อุ้ยปลามาสวย อุ้ย ว้าจะตายจะตาย <laughs> เพื่อนจะตายกันหมดแล้ว เราเบอร์สองมีเท้าครับแป๊บนึงนะเพื่อนเล่นฝั่งนี้ดิ ถ้าเล่นฝั่งนี้ผมครบได้ ถ้าเล่นฝั่งโน้นก็จนปัญญาที่จะช่วย แล้วกูต้องไปแล้วเนี่ย ตายยัง น่าจะตายแล้วนะ นี่ไงตายแล้ว เพื่อนกูเนี่ยตายแล้ว น่าจะไกลๆนะ ใกล้ๆไม่มี ว้าย บาเลียดไปแล้วจ้า บาเลียดเพื่อน โอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยิงกูได้ไง กูอยู่ในบ้าน มึงบ้าปะเนี่ย หมดเหรอ โอ้ยังเดือดคิวเดียว เอ้ย มีข้างบน ข้างบนมาแจมว่ะ ผมเอง ผมเอง ตรงไหน หินเหรอ เนี่ย เปิดมาจ้าเอกกันเลยนะ เอาปืนไฟบรรลัยกันไปยิง ป้ง ป้งเดียวเจาะ แต่ละระดับประเทศ แล้วเพื่อนแม่งรูดอย่างไวเว้ย รูดก็ไวเกินเว้ย ตรงตรงไหนอะ ตรงไหนอะ หลังเหรอ อ๋อเจอละหลังหินครับ เนี่ยคือแบบมันมองแวบเดียวนะมันมองไปแวบเดียวคือมันเห็นจุดเลยอะ ภาพราบรื่นอะ เห็นคนง่ายจริงอันนี้ยอมรับเลย ผมก็ว่าทำไมนักแข่งเขาปรับจัง สายชาร์จระดับประเทศมาละ ปืนไฟไปแล้วกัน เจ็บจี๊ดเม็ดเดียวตายบอกเลย ปองปองฮะไม่ตาย วายเอวหมดไอ้บ้าเอ้ยอือ นั่งไปชกลมโชว์เขาเฉยเลย <laughs> นึกว่านักมวยช่องเจ็ดไอ้บ้าเอ้ย ไปยืนต่อยลม ไอ้วอลหมดอย่างเออเมื่อกี้ หมดแล้วมั้งเมื่อนี้ ดูเกาะแป๊บ แล้วต้นเกมอย่างเดือดกูได้แค่สามคิว แม่งบวกเพิ่งได้หยุด กูได้สามคิวเจริญเจริญ ไปมีตัวโดดไปนู่นนะ แต่ว่าเราจะไป เขตทหารนะครับผมอ้าว เบอร์สองไม่มาตามนัดมาเบอร์สองอะ ตัวใหม่เออมีว่ะคนสองตัว สามว่ะไม่ใช่สอง ตรงไหนอะ มีรถอีก มีเท้าก็เพื่อนข้างล่างแน่นอน เนี่ยอยู่ข้างล่างเอ้ย ดาวมาดิ เราฟาร์มาสสาม อย่างลั่นเลยฟาร์มาสสามอะบอกเลย เห็นคนง่ายปืนรัว แล้วเสียงโซเนียใครคิดว่าส่งเสียงโซเนียเพื่อน ไอ้ของศัตรูตัวนี้แหละ ยังมีอีกนะ ว่ามันน่าจะชุบป่ะทุกคน ต้องคอยมือมองบนฟ้าไกล นี่ไง หมาละหนึ่ง เหยื่อมาละหนึ่ง มันไม่ล็อกวะ น่าจะมีนกนะหมอนี้ ลงเมื่อไหร่ก็จอดมันนั่นแหละลงเมื่อไหร่ก็จอดมันนั่นแหละ ไม่ต้องเล่นไปโดดใหม่ ตรงนี้มีตัวนะทุกคนนี่ไง ไป ไล่มันก่อน อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ ปึ๊บ ผมตามแม่งเลย เอาแม่งเลยนะจะเหลือตัวเดียวอุ้ย ยังไม่ลงแท่น แป๊บนึงนะเพื่อนนะ เฮ้ยโซเนียใคร ไม่ใช่โซเนียเพื่อนนะ โอเค เดี๋ยวชาร์จใครรอดแป๊บครับทุกคน แม่งเสียเวลาขึ้นไปหาเพื่อนเมื่อกี้นะเรามีเท้าอีก เนี่ย นี่เกงหมูเด้งเหรอ กางเกงหมูเด้งเหรอมีอีกนะทุกคนนะ นี่ไงเหี้ยน่ากูเลย เดี๋ยวนะเพื่อนแป๊บนึง เนียนชุบเนียนชุบ มาแล้ว ระวัง เต็มหัวมาดิมีอีกนะอุ้ย หมด หมดครับหมดสวย เจ็ดคิวบนแมปสิบแปดคน ลองเล่นลูกซองควงบ้างเกมเนี่ย ทุกคนเล่นมาหลายเกมละ ตรงจนเล่นสองควงแม่งยิงเออจัดเลยตอนเนี้ยเรามีอีกนะทุกคนนะมีอีก ไง ดาว โอเค แล้ววงบีบ วงบีบไปไกลมากอะ วงไกลจัดเลย เดี๋ยวผมซื้อแท่นแป๊บ โอ้โหหมดเวลาซื้อจบ ไป airdrop หน่อยครับ ผมจะเอาที่กระโดดไม่ใช่อะไรเวลาฉุกเฉินมันมันใช้ได้ดีนะที่กระโดดอะ โอ้โหแล้วเพื่อนเพื่อนเอาแม่งหมดเลย ตรงนู้นมีตัวนะ ไกลๆมีตัวยิง เนี่ยมีวะ ตายไปซะหมดตี้ เหลือสิบสี่คนสุดท้ายครับทุกคนตี้เรายังอยู่ครบนะเราเราได้แท่นดีดมันเลยอุ๊ยออซ่าเอ็กแต่ไม่เป็นไร อยากเล่น อันนี้มากกว่าอันนี้น่าจะโกงกว่านะปามาร์อะ เช็คคนแป๊บเฮ้ย มันฟ้าเหรอ เนี่ย ห้าวหัวแตกไป เฮ้ยไกลยิงมา สองตัวมาทุกคนแป๊บนึง ดาว ตายไปหนึ่ง เจ็บหนึ่ง กันโดด นี่ไงเวลาจำเป็นชาร์จแม่งเลยผมโดดเซิงแม่งเลยมาดิ ข้างบนหลังคามีนะ เฮ้ย ไม่ดาว ดาว โดนส่งไม่เต็มเต็มไม่ดาวแล้วเพื่อนดาวได้ไงอ่ะเพื่อนดาวได้ไงว้าว ไปแล้วจ้า มาทำไมไอ้บรรนามาทำไมไอ้บรรนาอุ้ยสามเม็ดเลยเหรอสองควงอะไรเนี่ยทำไมคนอื่นแม่งยิงแรงกันจังวะ ผมยิงไปไม่ค่อยจะตายวะ เราตายไปสองชุบแป๊บบนบ้านเรามีนะเสียงสั่นเสียงเท้าอยู่ ก็ตายดิช่วยด้วยช่วยด้วยจะช่วยมึงยังไงอยู่ข้างในนี่ มันก็ตายก็อยู่งั้นแหละ คนไหนยิงมันไม่รู้นะ มีบนมีบนหลังคาทุกคน นึง ไม่ใช่ตรงนี้แหละเนี่ยโดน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  ดูเบอร์สามแป๊บ เคลียร์ยังหลังคาน่าจะเคลียร์นะ ใช่ปะ เหลือสามตัว เหลือสามตัวเพื่อน อ่าที่หนึ่งต้องมาแล้วเกมนี้เป็นยังไงมีมีแดงไงอุ้ย ทำอะไรของกูนี่เหรอ ปัญญาแป๊บเดี๋ยวผมวัดแม่งเลยเกาะสี่ ผมไหว ผมไหวเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยสวย ไม่มีแท่นดีด ก็ต้องชาร์จด้วยสองเท้าสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าวิ่งเข้าไป มันมันแปดตัวเหรอมันได้ไงอ่ะ ครับไปชุบนะระเบิดไปกิน ตายไม่รอด แตก ตายไม่รอด แตก มีตัวเหรอหรือไง เรียบร้อย ที่หนึ่งไปดิ โอ้โหแม่งเห็นคนง่ายจริง ปรับภาพราบรื่นอ่ะ ผมก็โง่ปรับไอ้ภาพสูงมาตั้งนาน อันนี้มันเพิ่งรีแรงนะ ตอนแรกผมมีคลิปเยอะละ แม่งมันรีแรงปุ๊บ ผมก็ ไม่ได้ลงเลย <laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าผมดองคลิปผมเลยเอาซีซั่นใหม่มา ตอนนี้ rank Diamond IV แล้วนะฮะทุกคนก็ค่อนข้างตึง โอเคคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ